อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะอะหังวันทามิ สัพพทา สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิกาลิยัง ปะสิทธิเม นะโมเม เป็นวันดี ข้าพเจ้า บริษัทฟรีเฟรมโปรดักชั่นจำกัด ร่วมกับ บริษัทสยามลายโปรดักชั่น สามร้อยหกสิบ เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด พร้อมทีมดารานักแสดง จะกระทำพิธี บวงสรวง เปิดกล้องภาพยนตร์เรื่อง สังเวย ณที่แห่งนี้สวน องค์พระตรีมูรติ องค์พระภูมิชัยมงคล เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าทุ่งเจ้าท่า แม่พระสา ปวงข้าพเจ้า ให้ปราศจากทุกโศก โรคภัย ทั้งอุปัตถวันตราย อุปสรรคสิ่งขัดข้องนานาประการ
ราบรื่นราบรื่น การขาดอกไม้ลั่น
สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะโดยดารานำแสดงโดยคุณพายลินระดาแก้วบัวสายคุณตูมตาม ยุทธนาด้วงกลางคุณตุ๋ยเมืองกลางคันชิตคุณพักกร กรทัศน์มะริวันคุณวามจิรกิจ สุวรรณภาพคุณบาสชนิดศิลีสุทธิเกษมอำนวยการสร้างโดยบริษัทฟิล์มเฟรมโปรดักชั่นจำกัดร่วมกับบริษัทสยามลายโปรดักชั่นสามร้อยหกสิบเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดดำเนินการผลิตโดยบริษัทฟิล์มเฟรมโปรดักชั่นจำกัดโปรดิวเซอร์โดยคุณภาคินมะริวันคุณณัฐกรผิวชื่นคุณนิพัฒน์วรอุไลกำกับการแสดงโดยคุณชัยวัฒน์ศรีตลาสายให้เกษมสุขสำราญพระฤทัยทุกอิริยาบถทุกเมื่อเถิดชัยยะพโลภลิเทวังชัยยะพมมาทตะรัตกังสุริยะจันทิมาอาโปจะเท ว่าตามนะครับ สิทธิลาโภ นิรันตรัง สัพพะกัมมัง ปสิทธิเม โอมคชานมัน ภูตาคณาภิเสวิตัม กปิตะทะ ชมพูจากองค์พ่อพิคเนศวร องค์พระตรีมูรติ องค์พระภูมิชัยมงคล และเหล่าเทวดาอารักษ์ทั้งหลาย จงโปรดประทานพร ให้บริษัทฟิล์มเฟรมโปรดักชั่นจำกัด และบริษัทสยามลายโปรดักชั่น สามร้อยหกสิบเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด จงมีแต่ความเจริญ รุ่งเรืองเหมือนดาวเรือง มีคนรักคนชอบ ภาพยนตร์เรื่อง สังเวย เหมือนดอกรัก เงินทองไหลมาเทมา ดังข้าวเปลือกข้าวสารถั่วงา ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย กำลังจะหว่านออกไป อธิษฐานตามประสงค์และโปรยที่โต๊ะให้หมดเลยนะครับ เครื่องสักการะ ที่อยู่เบื้องหน้าข้าพเจ้านี้แล้ว ขอให้ทุกพระองค์ จงได้โปรดเมตตา สาธุ กับ
เออน้องพายน้องพายเล่าเลยครับ
ใช่ดีใจค่ะดีใจค่ะก็
ครับ
รู้สึกว่าเราเราได้เวิร์กช็อปด้วยกันแล้วครั้งหนึ่งวันนี้ก็ได้มาบวงสรวงก็ตื่นเต้นค่ะอยากถ่ายเริ่มถ่ายทำแล้วคิดว่าน่าจะถ่ายทำเดือนมกราคมค่ะ
ครับ ใช่ ครับ
อ่ะสังเวยเป็นเรื่องเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรยังไงคะ
เฮ้ยไม่รู้จริงเหรอ
แล้ว
แบลแบลด้วยก็อ่าเต็มรูปแบบครับภาพยนตร์สยองขวัญ
ครับ
อืมใช่ใช่ค่ะ
นะครับ แต่ก็เรื่องราวก็จริงๆแล้วใครเป็นที่เป็นแฟน เกี่ยวกับเรื่องผีๆเนี่ย
อ่า
นะครับก็น่าจะมี มีโอกาสได้แบบเจอ เรื่องเล่าเจอเรื่องราวมากมายหลายอย่างอะไรอย่างนี้ก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งของภาพยนตร์สยองขวัญที่ที่นำผมว่าน่าจะ
อืม
มันมาจากเรื่องจริงอยู่เหมือนกันนะครับมันมีซ่อนตัวอยู่ในสังคมบ้านเราอยู่เยอะมากเหมือนกันครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะก็เราสองคนเราสามคนเนี่ยแหละไปไปเข้าบ้านหลังหนึ่งก็คือบ้านของแม่ใช่แล้วเราก็ดันเจอของดีเข้าค่ะก็เลยเกิดเรื่องราวทั้งหมดขึ้นไปไปปล้นบ้านเขา
ครับ เดี๋ยวพาไปเที่ยวเดี๋ยวพาไปเที่ยว <laughs> ครับผม ใช่ครับ
คือแม่คือตัวหลักเลยของเรื่องนี้ที่มาที่ไปเลยทำให้
ใช่
สารตั้งต้นเหรอได้เป็นสาร
เกิดเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตั้งต้น
เป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อคุณแม่เนี่ยจะเล่นเป็นสามเวอร์ชั่นนะคะ แล้วก็ไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้มา
ครับ
ครับ
ก่อน
ครับ
ก็ลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นมาก แต่อ่านแล้วน่ากลัวค่ะ
ใช่ใช
<laughs> ค่รับ
แต่ละคนมาเล่นอะไรที่มันเกี่ยวกับสยองขวัญมีคงความคงความกลัวไหมครับ
ครับ
กลัวค่ะ
ครับ
หนูก็กลัว
แม่เอาปากก่อน
กลัวค่ะ
<laughs> กลัวไหม
แม่แม่จัดการยังไงเวลากลัวครับก้าว
กลัวครับ
ค่ะ
ก้าวข้ามความกลัวยังไงฮะ
คือตอนนี้ถ้าเราบวงสรวงเสร็จแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราทำถูกต้องไม่ได้ลบหลู่
ใช่
แล้วก็ขอพรให้
ครับ
ให้มันผ่านไม่ใช่มันค่ะ ขอให้ทุกอย่างผ่านไป
ให้เขา
<chuckles>
ด้วยดี
หมดไปด้วยด
อย่ามีอุปสรรค
ี
ครับแม่
ค่ะ
ครับนักแสดงนำจากพวกเราพระเอกนางเอกเป็นยังไงบ้างครับมีความความความกลัวหรือมี
ครับ
สิ่งอะไรที่มันทำให้เราแบบว่าคลายความกังวลในการถ่ายทำบ้างไหมครับ
ก็จริงๆหนูอะเป็นคนกลัวผีอยู่แล้วแต่ว่าอย่างที่แม่บอกคือวันนี้พอเราได้มาทำการบวงสรวงกันก่อนถ่ายทำจริงๆมันก็รู้สึกอุ่นใจแล้วก็เหมือนเราได้เอ่อเราแสดงความเคารพต่อแบบทุกๆอย่างเลยค่ะก็ก็รู้สึกดีใจมากๆวันนี้ได้มาบวงสรวงค่ะ
อะฮะ ครับ อืม ทุกอย่างต้องผ่านไปได้ด้วยดีครับเพราะว่าแบบเอ่อ
ใช่
มันเป็นการบอกเล่าเนาะเป็นการบอกต่ออะไรเงี้ยเป็นการเป็นการมันมีความหมาย meaning ของภาพยนตร์อยู่ข้างในนั้นอะไรเงี้ยที่แบบว่าเอ่อคุณผู้ชมได้ประโยชน์แล้วก็เรื่องจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่มันอาจจะ relate กับชีวิตจริงได้อะไรเงี้ยผมว่ามันมันอ่าภาพยนตร์เนี่ยค่อนข้างจะมีอิทธิพลกับการใช้ชีวิตคนเหมือนกันอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเราเราก็ตั้งใจว่า meaning ที่ดีของภาพยนตร์จะไปสู่ทุกคนได้อะไรเงี้ย
สำหรับหนังเรื่องนี้ก็คือหยิบเรื่องราวจริงๆมาใส่ไว้ในอันนี้ด้วยใช่ไหมครับ
Inspire ครับ inspire
อ๋อ
inspire
ใช่ มันมาจากเรื่องจริงที่อาจจะมีอยู่จริงในสังคมได้
เออเป็นไง inspire
จะถามทีมงานไหมฮะว่าวิธีการขั้นตอนอะไรเงี้ยมันเรื่องของการสังเวยมันจะต้องแบบเอาเหมือนเป๊ะเหมือนจริงเลยไหมหรือยังไง
ครับ ก็โอ้แต่
เพราะมันก็มี
เรา
inspire มาแต่ว่ามันก็จะมีความแฟนตาซีความสนุกของความเป็นภาพยนตร์สยองขวัญนะคะมันก็จะผสมผสมกันคือพลอยว่าดูแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันก็ใกล้ตัวเหมือนกันแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีความแฟนตาซีของความเป็นหนังสยองขวัญด้วยใช่ค่ะ
อืมเนาะ ใช่ใช่ ใช่ครับ อืม มันแฟนตาซีอยู่แล้วใช่ใช่ครับ
ก็เรียกว่าไม่ใช่น่ากลัวอย่างเดียวแต่มันยังมีเรื่องอะไรให้เราติดตามอยู่ในเส้น
มันมีเส้นเรื่องอยู่
ใช่
เรื่อง
ใช่ไหม
มันมีเส้นเรื่องด้วยค่ะว่าเออทำไมทำไมหนูถึงต้องเข้าไปในบ้านหลังนี้ทำไม
เออ
อืมอืม
ทำไมผีจะต้องต้องการตัวหนูมันก็จะมีการเล่าตรงนี้อยู่ด้วยแล้วก็จะมีความสัมพันธ์ของเพื่อนสามคนด้วย
อ่าใช่
ถามถามน้องหน่อยไหมเป็นยังไงบ้าง
บาส
ได้มาร่วมเล่นกับพี่ตูมตามกับพาย
กับ อ่า
ก็ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่านักแสดงเก่งๆเยอะเลยครับ ผมก็ดีใจมากเลยครับ
เออ
อ๋อ
เราเตรียมตัวยังไงฮะมาเจอพี่ๆเขา
ก็พยายามเตรียมตัวอ่านบทเวิร์กช็อปตัวเองแบบเออเก่งขึ้นทุกวันนะครับเหมือน
นี
เข้าใจ
่
ตัวละครเยอะขึ้นนะครับ
ครับ
ก็โอกาสที่ดีมากเลยครับ
ครับ ครับ
เออ
บทบาทของเราในเรื่องนี้เป็นไงครับ
ก็เป็นเป็นคนบ้านๆหน่อยครับ เป็นเป็นคนจิตใจดี
<chuckles>
แต่เขาก็เหมือนมีความห้าวในตัวเองด้วย
ครับ
เกเรเกเรนิดนึง
เกเรนิดนึงอะไรแบบนั้น
ตัวแสบตัวแสบ
แสบ
ใช่คือเหมือนเราสามคนจะเป็นแก๊ง
ครับ
อันเนี้ยเป็นแฟนกันแล้วเขาก็จะเป็นอยู่ในแก๊งเรา
ใช่
ๆใช่แต่เป็น
ด้วย ใช่แล้วทีเนี้ยเรื่องราวมันก็พาไปให้เราเหมือนต้องเข้าไปในบ้านของแม่ตู่
ใช่
ครับ
อันนี้จะเริ่มถ่ายทำยังไงบ้างครับพี่
ใช่
อ่าน่าจะปีหน้าครับต้นปีครับต้นปีน่าจะได้เริ่มถ่ายทำกันแล้ว
ตาม
ครับ
ครับเรียกว่าปีหน้าก็อาจจะได้เห็นในการเข้าเข้าโรงเลยใช่ไหมครับหรือว่า
โอ้ด่วนๆเลยครับน่าจะ
กลางปี
ไม่เกินกลางปีไม่เกินกลางปีครับหลังจาก post production ต่าง
กลางใช่น่าจะช่วงกลางปีค่ะ
ครับอยากให้เป็นตัวแทนแล้วกันนะครับฝากถึงภาพยนตร์เรื่องนี้จะเริ่มถ่ายทำแล้วอะไรเงี้ย
อ่า เออพี่ดาว
ๆก็ปีหน้า กระแสความสยองขวัญก็ยังคงแบบ คลุกรุ่นอยู่นะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามอีกแง่มุมหนึ่งของภาพยนตร์สยองขวัญสังเวยนะครับ ซึ่ง คำว่าสังเวยมันคิดได้หลายอย่างเนาะมันคิดได้หลายอย่างคือการสังเวยคือการเอาบางสิ่งบางอย่างไปแลก กับบางสิ่งบางอย่างที่ต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ความต้องการของมนุษย์มันไม่ มันไม่ค่อยสิ้นสุดอะเนาะแล้วก็กิเลสมันเยอะอะอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเวลาเรามีกิเลสเนี่ยผลตอบรับของกิเลสมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
ฝากสังเวยด้วยค่ะ